Come on.
ไม่รู้สึกโอเค
ที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เราเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาโดยถูกกฎหมาย เข้ามาโดยถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปนอนที่โรงแรมเนี่ยเป็นทะเบียนของต่างชาติ ซึ่ง ถ้าเป็น ภรรยาฝรั่งนะคะ จริงๆก็คือมีสามีต่างชาติจริงๆอย่างที่ดิฉันเป็นนี่แหละไม่ใช่ผู้หญิงเอ่อ รายวันของเขาเนี่ยก็จะรู้เรื่องเทคนิครู้เรื่องกฎหมายรู้เรื่องว่าเราจะ take care ผู้ชายของเรายังไงในการที่เข้ามาอยู่หรือเข้าไปนอนที่โรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรารู้นะคะเช่นถ้ามีผู้ชายต่างชาติเนี่ยมานอนที่โรงแรมเนี่ยเขาจะต้องลงทะเบียนแล้วก็เป็นชื่อของเขา เป็นชื่อของผู้ชายนั่นนะคะลงทะเบียนเพราะว่าทางโรงแรมนี้จะต้องแจ้งตม.ว่าผู้ชายเนี่ย ฝรั่งเนี่ยมานอนที่โรงแรมของเขาเพราะถ้าเกิดเหตุดีเหตุร้ายเหตุอะไรขึ้นมาเขาไม่ใช่คนในประเทศไทยเนี่ยเขาจะได้แจ้งสถานทูตถูกหรือว่าในความปลอดภัยของผู้ชายต่างชาติเนี่ยถ้าเผื่อมานอนที่โรงแรมเนี่ย เขาก็จะได้เห็นว่าผู้ชายคนนี้เคลื่อนจากตรงนี้เคลื่อนจากตรงนี้เคลื่อนจากตรงนี้ถ้าเกิดเขามาทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือทำสิ่งที่ถูกกฎหมายหรือเอ่อเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตม.ไทยเนี่ยเขาก็จะติดตามไป เพราะว่าหนึ่งก็คือความปลอดภัยของผู้ชายคนนั้นด้วยผู้ชายฝรั่งคนนั้น สองก็คือความปลอดภัยของคนไทยในประเทศไทยเช่นกันนะคะที่เขาทำอย่างนั้นดิฉันก็เข้าใจในเหตุและผลจุดนี้นะคะก็เลยให้คุณตะวันนี้เป็นคนลงทะเบียนในโรงแรมแห่งนี้นะคะ อันดับต่อมานี่ก็คือ ดิฉันไม่ได้บอกว่าจะไม่เสียตังค์แต่เขายื่นข้อเสนอมาให้ดิฉันว่า จะให้นอนฟรีนะคะพอจะให้นอนฟรีพอผลออกมาแล้วยังไม่ได้มั่นใจเลยว่าผลนั่น positive negative หรืออะไรเนี่ยมันคือชัวร์นะคะ ชัวร์ว่าดิฉันไม่ติด จากภาวะเสี่ยงครั้งนี้นะคะ เขาก็ มาข่มขู่ว่าจะเรียก ตำรวจนั้นมา รออยู่นี่นะ มันเกินไปคุณมันเกินไปดิฉันเนี่ยพอมีเงินจ่ายค่าโรงแรมถึงไปนอนโรงแรมนะ ก็คืออึ้งอึ้งเราไม่ได้เกิดมาเพื่อโวยวายพูดง่ายๆดิฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเพื่อโวยวายคนนั้นคนนี้หรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้เกิดมาเพื่อเอ่อ อยู่อย่างมีความสุขอะไรที่เราจ่ายเราทำเราอะไรได้โดยที่ เออเรามีความสามารถเราก็ทำอย่างนี้นะคะไม่ได้ปีนที่จะเอาสิ่งที่เกินที่ฝันหรือสิ่งที่เกินความเป็นจริงมาให้เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ go down นะคะหรือว่าลงไปต่ำมากเกินความสามารถที่ตัวเองจะทำได้ใช่อยู่ว่าที่ฉันประหยัดประหยัด ประหยัดในที่นี้ก็คือ เอ่อถ้าเรามีเงินร้อยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายร้อยเราอาจจะจ่ายห้าสิบแล้วก็เหลืออีกห้าสิบเราสามารถที่จะ เอ่อทำบุญทำทานหรือช่วยเหลือคนหรือซื้อของเป็นของฝากของต้อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่ได้เดือดร้อนในสิ่งที่เราประหยัดลงมานะคะก็คืออยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวของดิฉันนะคะก็คือทำให้เงินตัวเองใหญ่แต่ว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ก็ก็อย่างนั้นแหละ ก็อย่างนั้นแหละแต่ว่าในความรู้สึกเลยว่าเขาไม่โอเค เขาไม่โอเคที่ พูดอย่างนั้นกับ กับลูกค้า ที่มีสามีต่างชาติส่วนคุณตะวันตอนนั้นไม่รู้หรอกนอนเองเตงอยู่ที่ห้องนั่นแหละก็ เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นคอมไปนะคะส่วนว่าพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์นะเขาก็มีพ่อเป็นคนต่างชาติเขาบอกว่าหนูรู้สึกไม่โอเคกับที่ ท่าน จี เอ็ม คนนี้มามาพูดนะคะว่าอย่างนั้นอย่างนี้หนูไม่โอเคนะหนูไม่โอเค ฉันก็บอกฉันไม่โอเคเหมือนกันฉันฉันไม่ใช่ว่าจนฉันมีความสามารถที่จะจ่ายได้แต่ มันก็ต้องอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองพูดคุยกันไม่ได้บอกว่าไม่จ่ายตังค์ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะทำผิดกฎหมายหรือไม่ได้บอกว่าจะเค็มหรืออะไรแต่ว่ามันช่วงเจรจาต่อรอง นี่แหละค่ะ เมียฝรั่ง ที่สายตา คนนั้นที่มีการศึกษาจนกระทั่งได้เป็น ผู้จัดการใหญ่ของโรงแรมใหญ่ ตรงนั้นที่ดิฉันไปนอนนะคะคือโรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหญ่ของขอนแก่นนะคะแล้วก็มีโรงแรมเล็กที่เราไปนอนนี่เป็นโรงแรมเล็กข้างล่างข้างๆที่เขาซื้อไว้นะคะก็รอปรับปรุงนั่นแหละที่นั่น ก็ไม่โอเค ก็ไม่โอเคที่เขาพูดอย่างนี้ แต่จะทำไงได้อันนั้นมันเป็นข่าวพูดนะคะส่วนเราก็ต้องทำใจให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ จ่ายค่ะออกมาเราก็จ่ายเพราะว่าคุณตะวันเนี่ยเอ่อตอนแรกนี่ที่เขาบอกว่าให้ให้ฟรีอะไรเราก็คิดเอ๊ะเขาให้ฟรีเนี่ยเขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโรงแรมเนี่ยแล้วก็เอ่อคนให้บริคนเอ่อเขาก็มีคนให้บริการด้วยถึงจะน้อยหรืออะไรก็ช่างเขาก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็คิดว่าเออเราจะทำยังไงแต่พอมาเจอเหตุอย่างนี้ดิฉันปึ๊บเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองก็ตอนแรกคิดว่าอ๋อเราน่าจะติปเด็กเอ่อที่เขาดูแลเราเราด้วยแต่ว่าออกมารอบนี้ดิฉันก็ ติปเด็กเขาอยู่นะคะเพราะว่าเขามีน้ำใจนะคะแล้วเธอก็ไม่ใช่เป็นพนักงานที่เอ่อ ขาดน้ำใจเพราะเราก็ไปที่นี่มาสามปีแล้วไปมาปาไปไปมามาไปเหมือนกับว่าโรงแรมที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของเรานะคะนี่คือความในใจของฉันที่ถูกท่าน จี เอ็ม ท่านนั้นเนี่ยมามาพูดแบบเออ ฟันพูดง่ายๆฟันแต่ไม่รู้นะคนอื่นเขาจะคิดยังไงแต่ว่าตัวเองนี่มีความรู้สึกแบบอ๋อฉันเป็นเมียฝรั่งอ๋อฉันเป็นคนสามีฉันเป็นคนต่างชาติอ๋อเขาคิดว่าเราไม่รู้เรื่อง เมียฝรั่งจริงๆเนี่ยรู้เรื่องทุกขั้นทุกตอนล่ะเพราะมันต้องศึกษานะคุณนะต้องศึกษาแล้วถึงจะเอาสามีมาเมืองไทยได้แล้วก็ดูแลเรื่องเอกสารดูแลเรื่อง whatever นะคะก็คือทุกอย่างเราต้องรู้ถึงจะเราจะทำไม่ทำสามีทำหรืออะไรก็ช่างเราต้องรู้นะคะเพราะว่ามันเป็นการ ดำรงชีพเพื่อเอาตัวรอดในสังคม และก็ทำตามกฎหมายไทยนะคะขอเรียนแจ้งคุณคุณทั้งหลายคนไทยที่ยังไม่รู้หรือท่าน จี เอ็ม ท่านนั้นหรือว่าท่าน จี เอ็ม คนอื่นในประเทศไทยหรือว่าเอ่อท่านอื่นๆก็แล้วแต่นะคะขอให้รู้ว่าเมียฝรั่งเนี่ยเขาได้เรียนรู้นะคะเมียฝรั่งตัวจริงนะไม่ใช่เมียฝรั่งเอ่อชั่วคืนนะเขาเรียนรู้ทุกอย่างที่เป็นกฎหมายไทยนะคะเพื่อที่จะดูแลสามีเขาดูแลผู้ชายของเขาให้ผู้ชายของเขาปลอดภัยนะคะก็ถือว่ามีสามี คนนี้นะคะเขาก็ดูแลดิฉันดีแล้วก็เขาเป็นการันตีชีวิตของของดิฉันว่ามีกินมีอยู่มีคนพาไปเที่ยวนะคะมีนั่นมีนี่ที่เราอยากเอ่ออยู่ อยากกินอยากนอนอยากอะไรเขา support เราดีดีเต็มที่แล้วก็แคร์เต็มที่นะคะดิฉันก็เหมือนกันแคร์เขาเต็มที่เขาคือสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะเป็นมนุษย์ผู้ชายที่มีความสำคัญกับชีวิตของดิฉันและเราพยายามที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขโดยที่ เขาแคร์เราเราแคร์เขานะคะ และก็ให้ความรักความเอื้ออาทรแก่กันให้ความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ respectful นอบน้อมต่อสามีนะคะที่ เขาเข้ามาดูแลและก็ดิฉันภาคภูมิใจนะคะที่มีสามีฝรั่งนะคะแล้วก็สามี รับผิดชอบดีนะคะรับผิดชอบดีแล้วก็เอื้ออาทรต่อดิฉันและ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะรวมถึงเขาด้วยนะคะเขาก็รู้สึกมีคุณค่าที่มีดิฉัน เป็นภรรยาค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตาม Madomadamthai นะคะมาดูมาดามมาดูมาดามค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ดิฉันปลอดภัย